สวัสดีครับพี่น้อง ที่รับชมช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ทุกท่านนะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม คอกวัว แล้วก็วัวที่บ้านของรวมมิตรฟาร์มนะครับ ซึ่งรวมมิตรฟาร์ม และครอบครัวก็ได้เลี้ยงไว้ <coughs> ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย มอ เขาจับหน่อยที่มา ตัวนี้เขาตอนซื้อมาเขา ผสมติดลูกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เขาติดลูกมาแล้ว แล้วก็ เขา ออกลูกมาเราก็ เลี้ยงไว้อยู่ประมาณสักปีกว่า แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ในราคาที่ เหมาะสม ไม่ถูกไม่แพงนะฮะตัวนี้ชื่อ พันธุ์เขาเป็นชาโรเล่นะฮะ ชาโรเล่ แต่เลือดนี่ไม่แน่ใจนะเห็นคนขายเขาบอกว่าเลือดร้อยนะครับไม่แน่ใจนะครับพี่น้องต้องกราบขอประทานอภัย อ๋อเลือดร้อยเหรอลูก ตัวใหญ่สวยงามนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ในท้องของเขาก็ ผสมพันธุ์ไปแล้วนะครับ ผสมพันธุ์ไปแล้ว แล้วก็อันนี้ที่เก็บฟางครับพี่น้อง นี่ ที่เก็บฟาง โรงเก็บฟางนะครับ <coughs> ซึ่งเขตนี้เขา นิยมเลี้ยงวัวกันนะครับพี่น้อง นิยมเลี้ยงวัวกัน อันนี้ก็ มูลของเขาเราจะถ่ายไปคอกนู้นนะครับ เพราะว่าเราถ้าเราไว้อย่างนี้เรา เอาไปใช้ไม่ได้เลยมันต้องเอาไปถ่ายไปตรงนู้น นี่หญ้าที่ตัดมานี่ก็ตามคันนานะครับพี่น้องตามสวนที่รวมมิตรฟาร์มปลูกต้นไม้ปลูกผลไม้นะครับ คุณพ่อตัดมานะครับ นี่รถเข็นหนึ่งก็ได้ประมาณสัก2 วันนะครับ ก็ ผสมผสมกันไปครับพี่น้องฟางมั่งหญ้าสดมั่งนะครับ อันนี้คือคอกเก่าตรงนี้เคยเลี้ยงควายนะครับ ตรงนี้เคยเลี้ยงควายมาก่อน แต่เราก็จะ เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะครับยังไม่มีงบประมาณมาทำอะไรมัน ตอนแรกคิดว่าจะย้ายคอกวัวไปที่สวนแต่ว่ากระท่อมยังไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้ เราซื้อพันธุ์มา จาก พ่อค้าคนกลางนะครับ เขาพาไปซื้อเนื่องจากเราขายควายให้เขาบ่อยแล้วเขาเลยพาไปซื้อแล้วก็ ราคาตัวนี้ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับตอนซื้อมา ราคาเขาสูงอยู่นะครับ แล้วเราก็ได้ทำการ เลี้ยง ตอนซื้อมาที่เขาราคาสูงเพราะว่าเขาผสมพันธุ์มาแล้วนะครับผสมติดลูกมาแล้ว แต่เป็นลูกกระทบนะครับพี่น้อง ลูกกระทบสีดำๆ แต่ดูจากตัวแม่นี่นิ่งมากเลยยืนมองจ้องกล้องนะ เขาอยากเข้ากล้องนะ อ่ะมาเข้าก็เข้า ตาเอ๋ เดี๋ยวถ้ามีงบประมาณต่อไปก็คงจะได้มาลงอีกสัก 2-3 ตัวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ เอาแค่พออยู่พอกินก่อนนะครับพี่น้อง <coughs> เอาแค่พออยู่พอกินก่อนเพราะว่า หนึ่ง เรายังเข้ามาลงมาทำตรงนี้ยังไม่เต็มตัวนะครับพี่น้องผมเองก็ จำกัดจำเขี่ยเรื่องเงินด้วยนะครับเพราะว่าติดหนี้เขาอยู่ หลายตังเลยทีเดียว เราก็ต้องทำตามอัตภาพนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปครับพี่น้อง คิดว่าอีก 2-3 ปีผมคงมีเงินใช้หนี้เขาเสร็จหมดทุกอย่าง กราบขอประทานอภัยนะครับพี่น้องถ้ามีเสียงฮึดฮัดฮึดฮัดมานะครับเพราะว่าผม ไม่ค่อยถูกกับบรรยากาศ อากาศเย็นๆต่างจังหวัดนะครับ ถ้า มาบ้านทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีนะครับพี่น้อง นี่ก็คือหลังบ้านนะครับ นี่ทำไว้ เพราะอันนี้ผสมสเด็จโต
ทะเล
ฮะเลร้อย เลือดร้อย
ทะเล
ฮะเลเบย
ร้อยเอง สามทีละ1,500
อันนี้พ่อบอกว่าผสม ชาโลเล่เลือดร้อยนะครับ ครั้งละ 1,500 เอ๊ะว่ากิวกิฟซ้ำยังน่ะปีนเปื้อนบ่
ที่ว่าคนกู้เข้ามาวิปรามรวยนะเอง
อ้าวไอ้ทอกเหรอ
ชมคือดะปรามรวยมันคลาย เดือนลวกเลย พวกรามันคลาย
มันเว ทมสีจะนำเนาะ
ลูกซ้อมคลายมาใบเพื่อน เที่ยง ตอนนี้จะทำเนี่ยนะนี่คลายก็คือ 1,500 จนปรามรวยเพื่อน
มีสีมัดนึงพอมือระเข็น
ง่าย นะ
เงี้ยเนี่ยบาตัวกัดตัวหน่อยจอนนี่เวียมมัน
มา ยังเจ้าสีเนี่ย มาโกนเงินน้องยกกันละม่วมมาง่ายรถคือ
กูนก็แล้วแกอ้อยราคาบละ
ใบหมื่น8 เดือนกว่านิดหน่อย
8 เดือนกว่า8 เดือนกว่านิดหน่อยพี่น้องลูกของตัวนี้ ขายได้ 30,000 บ่จอตีมือกูไปจังอีดอะพอนี่
ว่าเวียจะมาใจ ตรงนี้เวียมันชื่อได้สบาย สีเตรก็จุตรอดีตรอ ยัน มากบายที่เกิดบอล บะกายใจ
ย่อยไหมย่อยไหม อ่ะกินดีอ่ะ ให้ จุบุจุบุ หบโต ไม่จะเมืองฮะนุจะเมืองในกรอย
คือเรียกได้ที่จับเยี่ยมบ้านที่ ย
จุล
แต่มีใต้ ប្រាប់នៅនេះធំប៉ុណ្ណា 50,000 ដាក់សំ
ซ้ำเฮ้ย
เหมือนกับ พูดไม่ เล่เลยเล่แบบนี้
บทตีนบาเรือนี่พอ หรือตุงเจ
นั้น ที่ไหนดัดเมือง เราจะเพิ่มชีวิตแล้วก็ จบทุกงานจะเมืองอัดเกิด มันมาช่วงใจไหนใจบางแค่ปีแค่ใบแค่ก็โจกรอด และเป็นเกียงเจ้าหัวหาน
หัวหันจอกคลังนะ
หัวหาน กัดอาหนึ่งบท บทไปคุณโดยรู้ คุณนี่ก็ตันไง เดินได้ขันเกิดรอบความตันไรเจ๊ ตึงก็ตึงคือ ความคิดจะมอง
อนุกีกิงก็เตียวากิวเองเนาะ
ว่ากิ้ว นะชมรมกี่เดียวกันนะกี่โจกลุ่มทีเนี้ย อ้อยติงเนี่ยประมาณหมื่นเนี่ยอ้อยทุน เนี่ยประมาณแสน
กิโยปะกาจ้ะ
กากินมันชนะเรื่องถ้ากินยวดได้ ก็กลุ่มกี่โจกลุ่มเนี่ย มันเนี่ยปีแสนเนี่ยอะไร ก็กินกู กินเทียบเรื่องให้
อ๋อนี่กิโยพะ
นี่ที่โจก่อน
โจเลย
โจว่ามีขมาวนุกอตัวมือทางโยมมีขมาวหนูให้กำเหมือนเราตี คนนี้ก็ลวตัวปีเหมือนเชียง
อืม
โยโมมันเล็ก มีขมาวอ่ะ กิ้วกินไว้กับดำเจ้าทางย่อย มือตะกี้กับแล้ว ถ้ายกปี ยอดมินี่คลายเลยใช่ไหม อันนั้นก็ต้องวิ่งแต่จำ <coughs> ปีใหม่หนึ่งจะอยู่
กูน่ะมันกูแตรง
บิดมึง นั่นแหละ พอได้โยมมันนี่มารู้ ตัวตะปา พงเฟสนุถาวกิ ส่งอ้อยบันประเมินดินแต่ยัว ยายก็ทาบะติจับปีใหม่ ว่าเลยเนี่ยที่ตติ้งมมุนมวย เวียมเพิ่มถ้าเพิ่มโมเวียมมันเจียบ ไอ้โยมนี่มวันใบบุญไง เพิ่มมันเจียบก็ได้ไม่หนูตัวโด
อืม
โยมนี่มวัน มันแต่ก็เล็กรอยมีนี่ นี่เล็กมัน
ตะกี้ มาทาตะกี้กับได้ดำ นุ่ง ดำพงเพลเชอร์
เมา
ดำติสเมา
เนี่ยต้อง
พอดีฮะกูกี่ไปเนี่ยไหมนะ
มัน
เดี๋ยวพอดีมือแข้งพอเนาะกูกี่มันวะเนาะ
ปิ้นเลย
โอ้
ลวก ตัวปีใบ ตะโกน ปลาอุลโกนมาประมวยแค่ก็ลวก อาพงกูเข้ามาก็คนประมวยแค่เนี่ยที่ก็ไว้อ่อนถึง25,000แล้วก็ทมก็คือ แต่25,000มาซื้อบางโคนมีนี่เล็ก รวมเนี่ยคอกเนี่ย ยธมจังขนาดเอ็นพระจริงทันคนนี้
อ่ะทมเจียง
นี่โกนเนี่ย ก็ลวกแต่
ว่ามีเกียทมเจียงยังไงจ้ะ
ก็มีเวทมโกนเวทมอย่างนี้
อืม
แต่ถ้าตัวไอ้ทมเทบา คิดตัวเกรง
บดักเกลือแร่เวียงพอเนี่ย
เอ้ยมันได้ไอ้ตาหันแล้วติ้งไป มาช่วงสมาอย่าเลือกเจริญอย่างนั้นอย่าสมาหารมันเลยติ้ง
อะเกลือแร่นุกิโลมีกอนบลา
ตอนมาด้วยเชี่ยง เรือเมืองเรือกับเจ้าหอยเตรียมของกูกันเลยไป ว่าหานการงานตาหนุ่มแต่คุณอ้อยสิติ้งเจ้าเลยติ้ง ว่าหานหมอสีมัด ประ មួយថងកន្ទក់6ថងកាក់មិនបាន
บรกันตานพอง
ពុន នោះក្លនធំនោះមករួចពីរួយแล้วละคนเล็กบ้านอยู่มาเมียนมันมาหน่อยหมดอาหารมันติง
អានោះអាកទុយនោះបាក់ខ្លាំងគីឡូផងឬគេយកទៅឃើញយកទៅលើ
ទេយកទៅលើគេមិនបានថ្លឹងគីឡូទេបើទៅថ្លឹងគីឡូវាតាន់យូរមួយឆ្នាំពីរឆ្នាំបានមួយតាន់ពីរតាន់វាបានរាខាតាគូវាបានរាខាได้តែគ្នា
នាងគេបកអោរួចហើយមែនតណាតាំងឃើញនោះ
ในโซ่
ទុង ផងទឹកមកទៅដាំទីបសិន
ล้อมเลยนะตุ้มเตาแก๊สเด้อ
ណាแม่จะไป งานบุญงานกฐินนะครับ <coughs> tôi nè cho con ơi thật mờn đạnh
โอ้ยตามหมดเธอกระถินหนักไป
งิด
ไม่เคย
เคยใช่จะได้ใช้ยางให้คืน นี่ไทยแจ้เวมือก็ไม่ ให้เศร้า กึดเคยนะปี ครับพี่น้องรวมมิตรฟาร์มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ